สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ สิพามาเบิ่งอีหยังนี่พี่น้องเห็นบ่ค่ะ ดอกโรสแมรี่ค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่ค่ะ ดอกโรสแมรี่ค่ะ นี่นะคะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ สำหรับใครที่เคยเห็นแล้ว กดคอมเมนต์มาได้เลยเด้อค่ะ นี่พี่น้องเบิ่งดอกมันสวยมาก ดอกสวยและกลิ่นหอมมากเลยค่ะ Rosemary flowers นี่พุ่มนี้สวย นี่ดกเต็มเลยค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกเยอะนะคะ โรสแมรี่เนี่ย เอาไปทำสเต็กนะคะ เอาไปใส่สเต็กหอมๆ ดับกลิ่นคาวค่ะ นี่เมนูอบไก่ก็ใส่ได้นะคะ นู่นพี่น้องเต็มเลยค่ะ พุ้นเห็นยอดแล้วเนาะพี่น้อง ไปถึงราวบันไดเลยค่ะ ยิ่งเด็ดยิ่งเยอะจริงๆ มันต้องตัดนะคะ ถ้าบ่ตัดเขาก็จะตายค่ะ ต้องตัดค่ะ นี่โรสแมรี่สวยๆ หอมๆ พี่น้อง ดอกหอมมาก นี่ค่ะ ดกมาก นี่แหละค่ะ เอาโรสแมรี่มาฝากค่ะทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ